เอาดอกนา เหนื่อยโศกเหนื่อยโศกก็ยังว่า ตั้งแต่เกิดมาเฮาก็ต้องตามใจ โอ้ย ว่าเฮาเอาให้ถืกใจเพิ่น นำสิ่งเรายาวลำยง ลำเพิ่นก็พอ อันนี้เราขอไปสู่โลก ในโลกเอาแม่กูพา เกิดจากพ่อแม่มากันขอละว่าคือคนฟังเรา ไปจะมาเลยสิแจก ไปจะมาเลยสิแจก คนแห้งแห้งบอกแห้งเลือดบอด แล้วก็เสียงสั่น คนเล็กที่อยู่ฟังคืนพอ แห้งเลือดพอเยอะ ลงไปก่อน เคยไปจะมาเลยสิแจก เคยไปจะมาเลยสิแจก แห้งแห้งบอกแห้งเลือดบอด แล้วก็เสียงสั่น คนเล็กที่อยู่ฟังคืนพอ แห้งเลือดพอเยอะ แต่ยกก่อน แต่ก็ต้องแห้งแน่นอน สร้างหม้อลูกตอนหมอลำบาก แม่เฒ่าเอ้ย ผู้บ่าวเมียปะ
กันผู้ละไม้ละมือเนาะ สร้างน้ำกระทำบุญเนาะ เงินที่จำนวนไปแผ่กาเสียมาสร้างสาวัดวาอารามเนาะ บูรณะสิ่งใดที่บ่ทันสำเร็จเบย น้ำพี่น้ำน้องพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ร่วมกันเป็นจิตหนึ่งใจเดียวเนาะ